พี่น้องคะสวัสดีค่ะเหมยนะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้วค่ะพี่น้องคะวันนี้นะคะได้ไปเห็นคลิปเนาะของอ่าเป็นเพจของแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ได้เอาคลิปลงก็คือเป็นชุดสีแดงพี่น้องค่ะโอ้ยเราเห็นคือแบบ มากแห้งไม่ใช่ว่าแค่ชุดนี้ชุดเดียวนะหลายๆชุดที่ผ่านมาคือสวยสง่างามเบิดทุกชุดเลยสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่ารู้สึกว่าชุดสีแดงนี้รู้สึกว่าสะกดจริงๆ ซ้อมพลอยคือมักแห้งพี่น้องคะไพ่บักคือกันบอรู้สึกว่าแบบสง่างามแบบใส่อ่ะมันรู้สึกว่าแบบเออน้องขัดผิวผิวขาวแบบ ถ้าขึ้นไปบนเวทีพี่น้องคะคิดว่าน่าจะแบบโดดเด่นเป็นที่จับตามองมากๆเลยเนี่ยได้ไปเห็นคลิปแต่ว่าเชื่อว่า เอฟ ซี หลายท่านนะคะคงจะเห็นไปแล้วเนาะสำหรับคลิปที่ว่าอ่าเป็นเพจของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะได้เอาคลิปมาลงเนี่ยก็คือคนก็ดูเยอะมากๆเลยแล้วที่สำคัญคือแบบน้องใส่ออกมาได้สวยได้เลิศได้หรูแห้งเหมาะสมมันกับแบบว่า บ่มีอิหยังขาดบ่มีอิหยังเกินนะพี่น้องคะมันเป๊ะมันปังสำหรับแบบเป็นสุดเดียวที่แบบว่าใส่แล้วแบบเออใส่เรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าเข้ารูป จบพร้อมรับจบบ่มีหยังต้องมาแก้นะคะพี่น้องถือว่าสุดยอดมากๆเลยเนาะเนี่ยได้ไปเห็นคลิปแล้วก็ดูหลายรอบอยู่ค่ะพี่น้องคะดูว่าเออ เอฟ ซี เพิ่นก็น่ารักเนาะเพิ่นส่งชุดมาให้อีหลาไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็ตามสวยทุกชุดพี่น้องคะมื้อนี้เดี๋ยวสิว่าเปิดให้เบิ่งว่า ชุดใดงามแน่แต่แต่ก็งามทุกชุดแหละพี่น้องคะอาอาเด็กสาวอายุสิบเจ็ดปีแต่มีเกือบเป็นกี่ร้อยชุดแล้วก็ไม่รู้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งคือเยอะมากแล้วแต่ละชุดคือสวยจริงๆเพราะว่าสำพลอยพี่น้องคะได้ไปเลื่อนดูใน Facebook ส่วนตัวน้องเนาะคือแบบถ่ายลงแต่ละชุดแต่ละวันคือไม่ซ้ำกันแล้วแต่ละชุดคือแบบมันเป็นชุดที่สวยเป็นชุดที่แบบว่า ดูมันยังไงก็ดูไม่เบื่อพี่น้องคะซ้ำพลอยคือแบบเบิ่งกับบ่เบื่อเบิ่งไปเรื่อยๆอ่ะเบิ่งไปเรื่อยๆเพราะว่าแบบ ชุดแต่ละชุดมันมีเอกลักษณ์ในตัวมันมากๆเลยแล้วอยู่กับคนใส่ด้วยนะคนใส่น้องก็คือแบบมีเอกลักษณ์ในตัวอยู่แล้วอ่ะยิ่งใส่ชุดสวยมันยิ่งแบบเออมันก็เพิ่มมูลค่าในตัวเราให้แบบเปล่งประกายมากๆขึ้นเลยอันนี้ก็ต้องแบบเดี๋ยวเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งกันนิดนึงนะคะ เป็นคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะตอนที่น้องอ่า เปิดอ่าเปิดได้ดูเสื้อผ้า เป็นชุดแดงอันนี้เป็นครั้งแรกเนาะแล้วก็ขอบคุณ เพจของแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะเนี่ยค่ะ อืม
มันมาอีกแล้วอุ้ย
สวยมาก
สวย มันมาอีกแล้วชุดใหม่
สีแดงเลือดหมู ไอ้หัก ไอ้พี่พัดลมเนี่ย ลำโพงมันดัง
ไม่พอ
จากจากไสนี่
แม่บุ๋มบิมจ้ะ
ร้านเจนจิล่าบ่
แม่จ้ะ
เจนจิล่าแบบ
เดี๋ยวไปลองใส่มาบอกกันนะ
มื้อนั้น บางมื้อนั้นก็มาชุดหนึ่งเนาะ ชุดขนขาวๆนะ
อุ้ยสวย ใส่สุดนี้แล้วหมดแล้ว ยังไม่บอกดีกว่าใส่ไหม
ไปลองไป
นี่ของใครเนี่ยนะนี่
แมลงบานโพลังกาครับ
จากแม่ยง
อ๋อคนละคนตัวนี้
อืม
ต้องว่าให้ถือชื่อเลยเดี๋ยวเพิ่น <laughs> เพิ่นส่งมาให้เพิ่นสิ
แม่ยง
แม่ยง
จากแม่ยง ขอบคุณแม่ยงเด้อจ้าที่
แม่ยง
ซื้อชุดให้อีหล่า
อืมพี่น้องคะสวยมาก แล้วเดี๋ยวขอรีตอนที่น้องไปใส่มาแล้วคือแบบป๊าด เลิศแฮงพี่น้องคะสวยจริงนะ อันนี้คือแบบน้องใส่คือไหมพี่น้องคะ เนี่ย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 พี่น้อง สวยมากเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเสียงขึ้นแป๊บนึงอ่ะ
มันจะสวยมากเลย สีมันแบบว่ามันเงาเงา
เนี่ย
มันเข้มดีเลย
แต่พอดีนะแม่
เออสวยสวย
พอดีกับตัว
เต็มพอดีเลยอ่ะ
ชุดพอดีเลย
เต็มพอดีเลย
ไม่ข้างหลัง
เอาสวยเด้สีสวยอ่ะโดนไฟสวยมาก
ข้างหลังก็พอดี
มันพอดี
ข้างหลังมันไม่สั้นไป
พอดีสวยมากเลย
ข้างหลังอย่างเงี้ย
พอแล้วก็
ใส่มือแรงบ่ครับ
แล้ววันนี้เรามีช่างมาใหม่
มือแรงแม่นบ่
ช่างแม่ไม่กลัวแต่ให้เพราะว่าพี่ที่ลาส่งไว้
อ๋อ
ชุดนี้น่าจะใส่มือแรงครับ
อืมน่าจะใส่มือแรงว่าสันพี่น้องคะ สวยจริงๆนะรู้สึกว่าแบบมันเต็มไปเบิดนะคะ พี่น้องคะแล้วแบบเป็นกางเกงเนาะแล้วคือแบบมีอะไรวิบวับอยู่ข้างข้างล่างเนาะแบบเป็นย่อยลงมาคือแบบสวยพี่น้องคะแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาเปิดชุดน้องแต่ละชุดนะคือแบบ สวยทุกชุดเลยสำหรับที่น้องใส่แต่ละชุด รู้สึกว่าแบบเอ่อ อีหล่าใส่ชุดอย่างกะงามพี่น้องคะ เพราะว่าแบบว่าเลื่อนเบิ่งแต่รูปแต่ละอันช่วงแต่ละที่น้องในท้ายลงนะคะ พี่น้องเนี่ย อันนี้ก็สวย เนี่ย อันนี้สาวพลอยก็ชอบ เป็นสีแบบ เออ สีฟ้า สีฟ้าทะเล อ่าพี่น้องคะ หลายชุดมากๆเลย สาวน้อยร้อยชุดจริงๆค่ะ เนี่ย ป้าดพี่น้อง มูยังเห็นกันนั่งเลื่อนเบิ่งชุดอีหลาจั่งซี้แหละพี่น้องคะออนซอนอยากใส่จั่งซี้กันแหละพี่น้องคะเนาะ แต่ละชุดคือแบบปังปุริเย่มากแม่ เนี่ย โอ้โห พี่น้องคะชุดไม่ซ้ำกันเลยจริงๆ เนี่ย สีเขียวนี่ก็ยิ่งสวย ไหนล่ะ สีเขียวมีโบเป็นโบเป็นอันนี้เนาะ เนี่ยพี่น้อง สวยเป็นแบบเป็นนางสาวแบบใหญ่เป็นผู้สาวผู้แสงผู้สาวขึ้นมาเลย เนี่ยค่ะ ยอมรับเลยว่าชุดน้องเยอะจริงๆ แล้วแฟนคลับแต่ละคนก็ support น้องดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นชุดที่น่ารักเวอร์ๆอ่า เนี่ยค่ะ บ่ซ้ำกันคักพี่น้องเอ้ย สุดแต่ละสุด มาหลายคักหลายแน่แท้ พู้นนะ เนี่ย ชอบ <laughs> พี่น้องขามากเลยตอนนี้ มากนี่แหละว่างๆก็สิเลื่อนเบิ่งรูปอีหลาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง รู้สึกว่าอ่าลุคแต่ลุคในการขึ้นเวทีของอีหลาคือแบบ เป็นที่น่าสนใจเป็นที่น่าจับตามองนะคะ เออ แล้วก็ลุ้นไปด้วยนะว่า เออ วันนี้อีหลาสิใส่ชุดหยังขึ้นมาเทิงเวทีเนาะจั่งซี้นะพี่น้อง พู้นนะ อืม อันนี้ชุดคือสง่าเวอร์พี่น้องคะ เนี่ยพู้นนะ โอ้ย มีปีกนงปีกนกพู้นนะพี่น้องคะ ไผมักชุดใดก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าส่งรูปมาให้เบิ่งได้พี่น้อง อีหลีสาวพลอยนี่ขนาดเบิ่งบ่หลายรูปเด้อนี่พี่น้องคะ ดูแค่ต้นๆแบบเลื่อนยังไม่หมดเลยอะชุดน่ะ ยังแบบโอ้ยพู้นนะ หลากหลายมากสำหรับชุดอีหลา พู้นนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นชุดสีแดงที่แบบนางพญามากๆเลยสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ค่ะ โอ้ย สมละที่มี เอฟ ซี หลายปานนี้ที่มี เอฟ ซี คอย support หลายปานนี้เพราะความน่ารักของน้องล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อืม อันนี้ก็ชุดที่น่ารักมากๆ นี่แหละพี่น้อง โอ้ย ดูยังไงก็ดูไม่เบื่อ แล้วก็ดูยังไงก็ดูไม่หมดด้วยแหละ เพราะว่าชุดน้องคือเยอะมากๆ มากๆเลยเนาะ นี่แหละวันนี้ก็มีความแบบน่ารักของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะขอสุพี่น้องฟังเพียงซ้ำนี้ ขอยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องสาวพอด้วยนะคะได้จะมาดูข่าวๆอีกครั้งหน้าแล้วก็ความน่ารักของน้องนะคะ อีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ